สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองที่เคารพและนักเรียนที่น่ารักทุกคนของครูนะคะ กลับมาพบกับครูพี่อลิซอีกแล้วนะ ในสัปดาห์ที่แล้วครูได้สอนเกี่ยวกับเรื่องหลักธรรมของศาสนาพุทธใช่ไหมคะ ในส่วนของสัปดาห์นี้ครูจะสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องหลักธรรมของศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามนั่นเอง รวมไปถึงจะสอนนักเรียนให้รู้จักเกี่ยวกับเรื่องศาสนิกชนที่ดีนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูหลักธรรมของศาสนาคริสต์กันก่อนนะคะ ศาสนาคริสต์มีหลักธรรมคำสอนที่สำคัญที่ให้ศาสนิกชนปฏิบัติดังนี้นะคะ คือต้องรู้จักเสียสละและให้อภัยแก่ผู้อื่นนะคะ ต้องรู้จักบำเพ็ญตนแก่ประโยชน์ส่วนรวม และที่สำคัญเลยก็คือ รู้จักรักพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ดังนั้นนะคะ ชาวคริสต์จะต้องรู้จักรักและสามัคคีซึ่งกันและกันนะคะ ต่อมาเรามาดูหลักธรรมของศาสนาอิสลามกันต่อนะคะ ศาสนาอิสลามนะคะ มีหลักธรรมคำสอนที่สำคัญ เช่น หลักปฏิบัติ 5 ประการนะคะ หลักปฏิบัติ 5 ประการจะประกอบไปด้วย 1. การกล่าวปฏิญาณตน สามารถกล่าวดังนี้นะคะ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ค่ะ 2. การละหมาด มุสลิมจะต้องละหมาด 5 เวลาด้วยกัน คือ เช้า บ่าย เย็น ค่ำ และกลางคืนนะคะ 3. การบริจาคทรัพย์ค่ะ และ 4. การถือศีลอด มุสลิมจะถือศีลอดในช่วงเดือนรอมฎอนตามปฏิทินอิสลาม สุดท้ายนะคะ ประการที่ 5 คือการประกอบพิธีฮัจญ์ การประกอบพิธีฮัจญ์นะคะ จะประกอบพิธีที่เมกกะ ประเทศซาอุดีอาระเบียนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องศาสนิกชนที่ดีนะคะ การที่เราจะเป็นศาสนิกชนที่ดี เราจะต้องรู้จักศาสนสถานและวันสำคัญทางศาสนากันก่อนนะคะ ศาสนาที่เรานับถือจะมีศาสนสถานที่สำคัญในการทำกิจกรรมทางศาสนา และมีวันสำคัญทางศาสนาที่ให้ศาสนิกชนอย่างเรานะคะระลึกถึง ดังนั้นเราควรปฏิบัติตนต่อศาสนสถานและเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนาให้เหมาะสมนะคะ ต่อมาเรามาดูศาสนสถานที่สำคัญของศาสนาต่างๆกันนะคะ ศาสนาคริสต์จะมีโบสถ์คริสต์เป็นที่ประกอบพิธีกรรมของชาวคริสต์นะคะ ในส่วนของศาสนาอิสลาม จะมีมัสยิดเป็นที่ประกอบพิธีกรรมของชาวมุสลิมนะคะ และต่อมาศาสนาพุทธนะคะ จะมีวัดเป็นที่อยู่อาศัยของพระสงฆ์และเป็นที่ประกอบพิธีกรรมของชาวพุทธนั่นเอง ต่อมานะคะเรามาดูเกี่ยวกับการบำเพ็ญประโยชน์ต่อศาสนสถานกันต่อนะคะ เด็กๆสามารถบำเพ็ญประโยชน์ต่อศาสนสถานได้ด้วยการดูแลรักษาความสะอาดบริเวณศาสนสถานนะคะ ไม่ทำลายศาสนวัตถุหรือสิ่งของที่อยู่ภายในศาสนสถานนะคะ และร่วมกันบริจาคทรัพย์ตามกำลังเพื่อบำรุงศาสนสถาน สุดท้ายนะคะก็คือเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาที่จัดในศาสนสถานอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง เรื่องศาสนสถานก็ได้จบไปแล้วนะคะ เด็กๆ ต่อมาเรามาเรียนเกี่ยวกับเรื่องวันสำคัญทางศาสนากันต่อนะคะ วันสำคัญทางศาสนาจะเป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น หรือเป็นวันที่ต้องประกอบพิธีกรรมทางศาสนา อย่างเช่นนะคะ ศาสนาพุทธ ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 จะเป็นวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ในส่วนของศาสนาคริสต์นะคะ ในวันที่ 25 ธันวาคม จะเป็นวันคริสต์มาส ซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติของพระเยซูนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ศาสนาอิสลาม ในช่วงเดือนรอมฎอนตามปฏิทินอิสลามนะคะ จะเป็นเดือนแห่งการถือศีลอดของชาวมุสลิมนั่นเองค่ะ เรามาดูเรื่องสุดท้ายกันต่อนะคะ นั่นก็คือชาวพุทธที่ดีนั่นเอง การเป็นชาวพุทธที่ดีนะคะ นักเรียนจะต้องปฏิบัติตนตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และปฏิบัติกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนานั่นเอง อย่างเช่น การสวดมนต์และแผ่เมตตานะคะ หรือการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนั่นเอง ต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของคนดีที่เรารู้จัก นั่นก็คือครอบครัวของเรานั่นเอง ครอบครัวแปลว่ากลุ่มคนที่อาศัยอยู่ร่วมกันนะคะ แต่ละครอบครัวอาจจะมีจำนวนสมาชิกที่แตกต่างกันไปนะคะ ถ้าเป็นครอบครัวเล็กอาจจะมีแค่คุณพ่อคุณแม่และลูกนะคะ ถ้าเป็นครอบครัวใหญ่อาจจะประกอบไปด้วย คุณพ่อคุณแม่ ลูก คุณตา คุณยาย คุณปู่ คุณย่า คุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอานั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ครูหวังว่าเด็กๆจะเข้าใจในสิ่งที่คุณครูสอนไปนะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ครูมีกิจกรรม 2 กิจกรรมให้นักเรียนทำด้วยกัน กิจกรรมแรก คือให้นักเรียนสรุปสาระสำคัญในหนังสือหน้า 35 นะคะ กิจกรรมที่ 2 ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะ กิจกรรมในหน้า 35 ให้สรุปสาระสำคัญ แล้วเติมลงในแผนผังที่กำหนดนะคะ ในส่วนกิจกรรมที่ให้ทำลงในสมุดนะคะ หน้าแรกให้นักเรียนเขียนชื่อวิชา ชื่อครูผู้สอน ด้านล่างให้วาดรูปหน้าปกตามความชอบของนักเรียนเลยนะคะ อาจจะวาดเป็นศาสนสถานตามศาสนาที่นักเรียนนับถือ หรือว่าจะวาดรูปการ์ตูนตามที่นักเรียนชอบเลยนะคะ ส่วนหน้าที่ 2 คือหน้าถัดไปด้านหลังนะคะ ให้นักเรียนทำตามรูปที่ครูแนบไว้เลยนะ แล้วอย่าลืมวาดรูปครอบครัวของเราลงไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ